สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์รัตดาวันจะขอแนะนำวิธีการเช็คชื่อนักศึกษาที่มาเรียนออนไลน์ผ่านระบบ Microsoft Teams นะคะ โดยมีวิธีการง่ายๆดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ อาจารย์เข้าไปที่ห้องที่อาจารย์สอนนะคะ หรือลิงก์ที่อาจารย์สร้างไว้ หรือนัดเด็กให้มาเข้าในห้องนะคะ แต่อาจารย์จะต้องเป็นผู้ที่สร้างลิงก์หรือว่าเปิดห้อง Meet Now เป็นคนแรกค่ะ อาจารย์อาจจะเช็คก่อนหรือขณะสอนว่านักศึกษาเข้ามาครบหรือยัง หรือว่าจะเช็คหลังสอนและอาจารย์กด Join Now ค่ะ หลังจากกด Join Now นะคะ อาจารย์จะเข้าไปอยู่ในห้องที่อาจารย์สอนแล้วนะคะ อาจารย์เข้าไปที่รูปคนนะคะ รูปคนที่เป็น2คนหรือ participant นะคะ ดูแถบทางด้านขวามือนะคะ ก็จะมีแถบ people หรือแถบบุคคลขึ้นมา อาจารย์ก็จะเห็นรายชื่อเด็กๆ นักศึกษาที่เข้ามาเรียนออนไลน์กับอาจารย์นะคะ ข้างบนแถบ people ค่ะ จะมีจุด 3 จุด ซึ่งจุด 3 จุดนี้ค่ะ เวลาที่อาจารย์คลิกลงไปนะคะ ก็จะมีคำว่า download attendance list นะคะ ให้อาจารย์กดดาวน์โหลดตรงนั้นได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะมีไฟล์ Excel ขึ้นมานะคะ ให้อาจารย์เปิดไปที่ไฟล์ Excel ค่ะ ไฟล์ Excel ของอาจารย์จะระบุ ชื่อนักศึกษานะคะ สถานะว่าเข้าร่วม แล้วก็มีสถานะออกจากการประชุมหรือ left ออกไป ทั้งนี้ก็จะมีเวลาด้วยนะคะที่เขาเข้าออกว่าเข้ามาในห้องกี่โมงออกกี่โมง หรือมีการหลุดออกไปตอนช่วงกี่โมงบ้าง แล้วเข้ามาใหม่ตอนกี่โมงบ้างนะคะ ก็คือให้อาจารย์คลิกไปที่คอลัมน์ที่มีชื่อนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้อาจารย์ไปที่ Condition and Formatting นะคะ ให้อาจารย์เลือก Highlight Cell Rule นะคะ อาจารย์ก็เลือกตรง Duplicate แล้วมันจะไฮไลท์ให้นะคะ ซึ่งอาจารย์จะไฮไลท์เป็นสีเหลือง สีเขียว สีแดง หรือว่าจะทำเป็นเส้นใต้ หรือปรับเฉพาะสีตัวอักษรก็ได้นะคะ หลังจากนั้นให้อาจารย์คลิกโอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นกล่องสีแดงขึ้นมาว่าคนไหนบ้างที่มีชื่อซ้ำกัน อาจารย์ไปที่ Sort and Filter นะคะ เพื่อเรียงลำดับชื่อของนักศึกษานะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเรียงจากมากไปน้อยอยู่แล้วนะคะ ก็ sort เป็น A to Z นะคะ อันนี้ชื่อก็จะมีเรียงกัน คนไหนที่ซ้ำกันนะคะ ชื่อก็จะอยู่ติดกันค่ะอาจารย์ ค่ะ อันนี้ก็จะทำให้อาจารย์เช็คได้ง่ายขึ้นนะคะว่ามีใครขาดบ้าง หรือมีใครเข้าเรียนบ้าง ออกไปตอนกี่โมงและเข้ามาใหม่ตอนกี่โมงค่ะ ค่ะ หากมีอาจารย์ท่านไหนที่มีข้อคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ข้างล่างคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ